วันนี้จะสอนด้วยว่าวิธีการเนี่ยทำจริงๆพันพันล้านถ้าคุณฟังในนี้คุณจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วเงินมันเงินเงินนะมันตามหลักปรัชญาที่ใช่ คือมันไม่ใช่ว่าเราเราเราทำธุรกิจแล้วมาเราไม่ได้หาผลกำไรใช่แต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณโฟกัสว่า เราจะสร้างคุณค่าให้คนเยอะๆได้อย่างไร ถ้าอันนั้นมันเป็นหลัก หลักปรัชญาของคุณก่อนนะจริงๆแล้วผมบอกได้เลยนะการทำธุรกิจ เป็นการธรรมะที่เจ๋งที่สุดถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้นะคุณจะรวยมากเลย ถ้าคุณไม่ได้มาบอกว่าโอ้โหต้องสำเร็จทางโลกนะยังไม่สำเร็จทางธรรมนะอะไรไม่ใช่แต่ผมบอกได้เลยนะการทำธุรกิจที่มีปรัชญาที่ใช่ มันเป็นธรรมะที่เจ๋งที่สุดเพราะอะไรเพราะคุณต้องช่วยคนให้เยอะที่สุดคุณต้องรับใช้คนให้เยอะที่สุด ถ้าคุณรับใช้คนได้เยอะคุณจะได้รางวัลเป็นจำนวนเงินมหาศาล จริงๆแล้วเงินมันเป็นผลพลอยได้อย่าไปโฟกัสที่มันโฟกัสที่การรับใช้ผู้คนแล้วคุณมีความสุข แล้วเงินมันจะตามมามหาศาลนี่คือกระบวนการที่ถูกต้อง เวลาใครเนี่ยเอาเงินทำนำหน้านะมันจะไม่ค่อยสำเร็จมันจะเหมือนกับขับรถแล้วดูกระจกหลังเข้าใจป่ะ ขับรถแล้วดูผลลัพธ์ข้างหลังดูผลเอ่อดูผลพลอยได้อยู่ข้างหลังคือพูดง่ายๆมองทางข้างหลังอ่ะเวลาคุณขับรถแล้วมองทางข้างหลังมึงจะไปไหนได้อ่ะมันก็ อย่างนี้นึกออกป่ะมองข้างหน้ามองหลังมองหน้ามองหลังเวลาคุณเวลาเราเนี่ยโฟกัสเรื่องเงิน เป็นหลัก เวลาใครทำธุรกิจแล้วทำโฟกัสเรื่องเงินเป็นหลักหรือทำงานก็ได้ทำงานประจำก็ได้ใครทำงานประจำแล้วโฟกัสเรื่องเงินเป็นหลักนะ ก็ไม่ work อยู่ดี คนเขาก็จับได้เจ้านายเขาจับได้เขานายเขาก็รู้ว่ามาทำเรื่องเงินอย่างเดียวเดี๋ยวมันก็ถึงเวลาก็กลับบ้านใส่ถุงเท้ารองเท้ากลับบ้านแล้วไม่สนใจละ อย่าโทรกลับมานะอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่สนใจแล้วงานนั้นคือไม่เคยทำงานเกินเวลาไม่เคยทำงานที่เหนือนอกเหนือคำสั่งไม่เคยมีความคิดสร้างสรรค์อะไรทั้งสิ้น แต่ถ้าเกิด คนที่ คนที่เอ่อไม่ว่าคุณทำธุรกิจหรือทำอะไรก็ตาม อะไรจ๊ะ
จะไปแล้วอาจารย์อันนี้อันนี้อีกเลิศมากเพิ่งนึก
จะไปแล้ว
เอาไม่รู้อ่ะ อาจารย์อันนี้ต้องเลยค่ะ มันเป็นของแถมสุดท้ายสองแผ่นที่เลิศมาก
โอ้โหเอาเป็นของแถมอันนี้
ก็เหมือนมัน
อ๋อชอบชอบชอบอะไร
ชอบเพราะว่ามันเป็น บอกถึงธรรมชาติของมนุษย์ในเจ็ดข้อเช่นพูดถึงเรื่อง
อ๋อ
พูดพูดให้ฟังเรื่องความโลภอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะคะ
อ๋อโอเคโอเคเฮ้ย
พูดให้ฟังเรื่องความทะเยอทะยานอย่างเงี้ย
เออ จำได้ด้วย
จำได้
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
แล้วอันล่างเนี่ยยิ่งดีมากที่ต้องรู้ธรรมชาติของภาครัฐ จริงๆแล้วเป็นคนเป็นคนไม่ไม่ดูข่าวไม่
เอ อ เฮ้ยเก่งว่ะ
ไม่อะไรมานานมากแต่แบบเออเฮ้ยรู้อันนี้หน่อยมันมันโอเคเนี่ยเนี่ยจริงๆทุกคนต้องมีนะคะ
<laughs>
คือไม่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 รู้เรื่องนะคะของแต่มันมันเป็นสิ่งที่บอกแล้วมันเหนือเกินคำว่าดี
โอ้โห
คำว่าดีนี่มันไม่พอเลยสำหรับแผ่นนี้
ไม่เคยมีใครมาไฮไลท์นะแม้แต่ลูกศิษย์ลูกศิษย์เอกของผมที่ฟังฟังทุกชุดนะไม่เคยมีใครไฮไลท์อันนี้เดี๋ยวผมต้องบอกไฮไลท์
จริงๆจริงๆอืม
วันเอ่อผมจะให้ไฮไลท์อันนี้ก็คือว่า สองอันนี้เนี่ยที่มันเป็นโบนัส ทำไมผมให้มันเป็นโบนัส คุณรู้ไหมผมมาสรุปผมสรุปมาจากหนังสือที่ผมรักที่สุดเลย
อ
ของ Brian Tracy
ื ม
เป็นหนังสือที่แบบให้ผมกระจ่างทั้งหมดเรื่องของทำไมเรื่องของการเมือง เรื่องของการเมืองและทำไมเป็นอะไรที่ผมตัดสินใจเลยว่าทำไมกูจะไม่ยุ่งกับการเมืองเด็ดขาด
ดี
ผมเพราะสองอันเนี้ยมันทำให้ผมเข้าใจเลยว่าเออสรุปแล้วจุดประสงค์ชีวิตของผม ไม่ใช่มาทำไมมันจะไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่มันเป็นเรื่องของการตื่นรู้ให้ให้ ให้เอ่อให้การตื่นรู้กับผู้คนเพราะผมรู้ว่าผมสามารถเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้มากกว่า จุดประสงค์ของผมมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตผู้คนแต่มันจะไม่ใช่จากทางการเมืองมันจะต้องเป็นจากทางให้ปัญญากับคน นะไอ้สองอันนี้เนี่ยมันทำให้ผมเข้าใจตัวเองอย่างชัดเจนแล้วผมบอกมันจะมันจะให้คุณเข้าใจ กระบวนการคิดของมนุษย์อะกระบวนการคิดของว่ามนุษย์มันมนุษย์อาจจะทำทุกอย่างจะตัดสินใจแบบไหนเจ็ดข้อเนี่ย จะคุณจะรู้เลยว่า มนุษย์จะพยายามตัดสินใจหาเนื่องจากมนุษย์เป็นคนขี้เกียจ เขาจะพยายามหาทางที่ง่ายที่สุด ที่จะได้สิ่งนั้นมาเพราะฉะนั้นเวลาคุณเดียวกับคนคุณจะเข้าใจเขาแล้วคุณจะมีวิธีการที่จะโน้มน้าวเขา ผมบอกได้เลยเจ็ดข้อนี้มันโคตรคุ้มอะผมอ่านมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ที่แปลแล้วไม่คุ้มผมไม่อยากทำเป็นหนังสืออะแต่ผมเล่าให้ฟังเลยว่าเพราะมันโดนใจสุดๆเป็นหนังสือที่ดีที่สุดเล่มหนึ่ง ในชีวิตที่ผมอ่านมาแล้วผมแบบเจอกับผู้แต่งโดยตรงด้วยผมนั่งนั่งคุยกินข้าวกับเขาด้วย Brian Tracy อ่ะที่ตอนนี้แบบอายุมากแล้วแปดสิบแล้วแต่เขาเขียนหนังสือมาตั้งแต่อายุยี่สิบอ่ะโหคนนี้ดังมากผมนั่งกินข้าวกับเขาแล้วผมบอกว่าคุณรู้ไหมหนังสือเล่มนี้เนี่ยที่ชื่อว่าเออมันชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรจำไม่ได้ละ หนังสือเอ่อชื่อมันแปลกๆมันมาขายขายไม่ค่อยดีด้วยคนไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าโอ้โหมันเป็นหนังสือที่ไม่สุดยอดมากเลยแล้วผมบอก Brian Tracy บอกตรงๆเลยบอกว่าคุณรู้ไหมเป็นหนังสือที่ดีที่สุดที่ของคุณที่ผมชอบมากแล้วเป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตของผมเลยอะไรเงี้ยใช่ดีใจดีใจที่มีคนเอ่อ
เข้าใจ
เห็นในเห็นค่าของเป็นคนแรกที่พูดนะ
นี่จริงๆมัน เนาะอ้าว
ไอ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 โบนัสซีดีสองอันเนี้ย
เมื่อกี้ลืมแล้วนึกได้บอกเฮ้ยไม่ได้อันนี้ต้องบอกให้ทุกคนรู้เลยว่าคุณต้องตั้งใจเลยเนี่ยสองแผ่นเนี่ย
โอ้โห
แล้วได้รู้เรื่องธรรมชาติของภาครัฐอีกเพราะคือแม่ต้อมเป็นคนไม่ดูข่าวไม่เสพข่าวไม่อะไรเลยมันนานมากแล้ว
อ๋อ
นานมากแต่ก่อนบวชด้วยนะ
อ๋อโอเคดีมาก
ไม่ชอบมีความรู้สึก ไม่อยากรู้ว่ามันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยพูดกับเพื่อนทำไมเวลาคนดีๆมันไม่ลงหนังสือพิมพ์มั้งวะ
ใช่ เออนั่น
เพื่อนบอก แหมถ้าฉันเป็นนักเป็นนักสำนักพิมพ์มันจะลงโอ้ยวันนี้คนนี้ดีจังเลยทำความดีเอาวันนี้คนนั้นบรรลุธรรมคนนี้
ทำไมรู้ป่ะทำไมรู้ป่ะว่าเขาเพราะหนังสำนักพิมพ์นั้นจะเจ๊งก่อนเลย
สงสัยถ้าตัวเองทำก็คงเจ๊ง
เพราะมันจะไม่มีคนซื้อ มันไม่แน่นอนชัวร์อยู่แล้วมีคนเคยทำแล้วเจ๊ง
อ๋อมีแล้วด้วยเหรอคะอ๋อ
แน่นอนมีมีคุณไม่ได้เป็นคนแรกที่คิดเรื่องแบบนี้คุณไม่ เพราะอะไรข่าวร้ายขายดี
อื
ข่าวดีจะขายไม่ได้
ม อืม
นี่ชัวร์มันเป็นธรรมชาติของทั่วโลก
นี่น่าเนอะมันก็เลยเพิ่มกระแสที่อาจารย์บอกมันก็เพิ่มพลังลบ
ใช่ ใช่ชอบเพิ่มพลังลบพลังลบจะถูกขยายตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคนแบบเราแบบพวกเราถ้าเกิดมันโชคดีไงช่วงนี้มีโซเชียลมีเดียใช่ไหมใครก็ออกมาทำสื่อได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แค่หาวิธีที่ทำให้สื่อของผมไปถึงคนเยอะที่สุด
อืม อืม
รวมทั้งสอนลูกศิษย์ให้ไปช่วยกันกระจาย
อืม
โดยไม่ต้องหวงลิขสิทธิ์โดยไม่ต้องหวงปัญญาทั้งหลายแหละทุกคนไปช่วยกันกระจายเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ผมถึงคิดสร้างแบบนี้ขึ้นมาไง
อันนี้เป็นความน่ารักของอาจารย์นะจริงๆที่บอกยังบอกลูกเลยว่าอืม
<laughs>
คือบางคนนี่เขาก็จะหวงไง
เออ
อ่าแล้วก็ไม่ให้ลูกศิษย์มา
แต่เวลาเราหวงเราเราขยายไม่ได้เยอะไง
ยิ่งให้ยิ่งได้อาจารย์
ใช่ใช่มันต้องไม่ถ้าเกิดเราแค่คิดว่าประเทศนี้มันดีขึ้นถ้าเกิดทุกคนได้หมด
อืม
มันก็เค้กก้อนใหญ่ขึ้นนะพูดง่ายๆอ่ะเค้กก้อนใหญ่ขึ้นอ่ะ
แล้ว จริงๆคนเรายิ่งสอนอ่ะจริงในขณะที่สอนตัวเองอะแหละได้เพิ่มขึ้น
จริงผมพูดตั้งแบบผมพูดบ่อยมากเออ
จริงๆจริงเลยค่ะเอาเอาในทาง
สงสัยแม่แม่ชีต้องเปิดเพจเองบ้างแล้วเนี่ย
โอ้ย
<laughs> น่าจะมีคนติดตามเยอะ
จริงๆนะอาจารย์แม้ในทางการปฏิบัติธรรมอะ
อืมอืม
ก็ยังมีผู้บรรลุธรรมในขณะสอนเลย
อืม
ในขณะที่พูดแนวที่เราสอนอะไรเนี่ยปัญญาเรามันก็เกิดเพิ่มขึ้นเพิ่มในสิ่งนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจริง
เอาจริง จริงเออ ผมขอบคุณมากที่มา confirm เรื่องนี้เพราะผมพูดบ่อยๆว่ามันผมขนาดสอนไปผมก็เอออ๋อเองด้วยฉลาดขึ้นเองด้วย แล้วก็
ๆอืม
แล้วก็เหมือนกับว่าบางทีเราเหมือนกับจูนกับคลื่นกับ
มันจะพัฒนาขึ้นไป
อย่างที่ผม ใช่เออแล้วนี่แล้วนี่แม่แม่ต้อมไปได้ยินมาจากไหนที่บอกว่าบรรลุธรรมคือผมไม่เคยใช้คำพวกนี้ไงแต่ว่า
จริงค่ะ อ๋อ คือคืออ่ะอันนี้ในศาสตร์ทางทางของของแม่ต้อมก็ในทางพุทธก็จะมีผู้ที่ปฏิบัติเพื่อเพื่อความพ้นทุกข์อย่างเงี้ยนะคะอันนี้ทางเราก็มันก็เหมือนการเป็นบรรลุสิ่งหนึ่งอ่ะ
มันก็คือเขาอันเดียวกันเนี่ย อืม
ซึ่งซึ่งสิ่งเนี้ยมันมันเหนือความความคิดนะมันจริงๆมันเรื่องเดียวเวลาอาจารย์พูดคำว่าอะไรโลกกระทำเออจริงๆแล้วมันใช่
อืม
มันเป็นเรื่องอย่างเงี้ยยังนึกจะมีคนว่าเราไม่ได้อะไรเป็นแม่ชีมานั่งคุยกับแต่เราก็มีคนอื่นอยู่ในที่นี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่คนที่จะปฏิบัติธรรมจริงๆหรือเป็นนักบวชเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจโลก
อืม อืมอืม อืม
ต้องเข้าใจโลกเพียงแค่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเรา
จริงๆจริงๆแม่ชีก็เคยทำธุรกิจมาก่อนใช่ไหมเป็นธุรกิจแล้วแล้วก็เป็นธุรกิจแบบประเภทอะไรนะกายภาพบำบัด
เท่านั้นเอง เคยทำค่ะเคยทำ ที่เป็นเรื่องเป็นเรื่องสุขภาพอันนี้เป็นเรื่องมันจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีที่ที่เป็นที่ปรึกษาอยู่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเจริญสติ
อ่าโอเค
ต้องพูดคำนี้เลย
อืม อ่าแล้วเรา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 เอ่ออะไรอะ ตอนนี้มาทำเป็นแม่ชีกี่ปีแล้วครับ
สิบบวชตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
อ๋อ
ตอนแรกบวชเนนก่อนด้วยแล้วก็สึกมาก็มามาเป็นแม่ชีชุดขาวก่อนสมัยชุดขาวยังไม่ยังไม่ชุดนี้ก็ก็หัวอย่างเงี้ยแหละก็แต่งชุดขาว
อ๋ออ๋อ
ตอนไปเมืองนอกกับลูกเขายังขำที่ฝรั่งเศสเด็กเห็นนึกว่าเราแบบโหอินดี้มากเขาเขาบอกแม่แม่รู้ว่าแม่เดินไปวัยรุ่นเห็นนะว้าวแบบนึกว่าโกนหัวแล้ว
อ๋อ แต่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 หน้าแต่หน้าเขาดูเป็นคนมีความเมตตาจริงๆนะแบบ
เปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่ เหรอคะ
หน้าเขาดูเป็นเนี่ยเราเข้ามาใกล้ๆกันแล้วหน้าเขาดูเป็นคนแบบว่าเออแบบว่า ดูแบบน่ารักอ่ะดูแบบว่ามีพลังงานด้วย
แหมก็ก็ก็ที่อาจารย์เอออาจารย์เรื่องพลังงานนี่กำลังคิดอยู่กันนะเรื่องเป็นคนบ้าพลังชีวิตแต่ไม่ใช่บ้าพลังแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คืออยู่ในความสงบใจที่อาจารย์สอนบ่อยๆอาจารย์นี่ก็ต้อง
อืม อ่า
เป็นคนแรกเลยคนเดียวถ้าในวงการธรรมะนี่มาเห็นวันนี้คงคงคือไม่ยุ่งกับใครมาสิบกว่าปี
อ่า
คือเก็บตัวเลยไม่อะไรก็ถึงได้แบบธุรกิจก็ไม่ได้มีอะไรกับใครเลย
อ่า อ่า
นะพอมาฟังแล้วแบบโหยอมรับมากลูกถึงพูดตลกนะแม่แม่มาฟังอะไรเนี่ย
<laughs> คือฟังแม่ที่ลูกบอก
จะฟังว่าคุณแมรี่ครั้งแรกจริงค่ะ
เออจริงอ่ะเออทำไมอ่ะ
คือจริงๆเห็นอาจารย์มานานแล้วก็แบบเอ๊ะคนนี้พูดดีมากแล้วก็รู้ว่าโอ้โหชื่นชมว่าเฮ้ยเจ๋งมากเลยว่ะเป็น conductor แบบอันนี้เคยอ่านสัมภาษณ์
อืม
แล้ววันนั้นอยู่ดีๆเปิดไปก็เจอที่อาจารย์นอนแล้วก็คุณแมรี่เนี่ยแล้วก็คุยอะไรกันไม่รู้
เออเออ
เราก็มองเห็นสายตาบุ๊บแรก เฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้จิตใจดีจัง
อ
รู้สึกได้เลยนะครั้งแรกนั้นเราก็มอง
ืม อืม
ก็เลยเลยต้องฟังก่อนนะให้จบฟังการพูดแล้วอาจารย์ก็ชื่นชมการเลี้ยงลูกอะไร
อ่า อ่า
เราแล้วพอเห็นการพูดของเขาคือมันมันเฟกไม่ได้อะเรื่องเนี้ยเรารู้อะ
เออโอ้โห
เราเราก็ดำเนินวิถีจิตมาเราก็อ่านออกนะเราก็มอง
เออ
เฮ้ยเขาเป็นคนดีมาก น้องวาว อุ้ยผู้หญิงคนนี้เป็นคนต่างชาติที่มีจิตใจดีมากเลย
อื
แล้วตั้งแต่นั้นตามเลยค่ะ
ม
ตามเขาไปเคาะประตูกี่ทุ่มไม่รู้ลูกก็งงทำไมแม่นอน
อ๋อ
ซื้อเสื้ออันนี้หน่อยดิของอาจารย์ ไอ้นี่งงมากเลย
<laughs>
แม่ซื้ออะไรเออนะขอหน่อยขอหน่อย
อ๋อ
พอมาฟังเสร็จนะอาจารย์รอบรู้ว่าครั้งแรกคิดยังไง
อืม
แล้วก็มีหนังสือมาด้วยมั้งเปิดข้างหลังดู มีเท่าไหร่วะเดี๋ยวจะเหมา
โอ้โห
จริงๆอาจารย์คำนวณเลยนะกดเลยนะ ยังไม่ยังไม่อันนี้ก่อนเอออันอันที่เป็นอะไรอ่ะ อาจารย์เรียกว่าอะไรที่เป็นซี
หนังสือเสียง
อ่า audiobook อ่า
อ่าหนังสือเสียงเล็กๆอ่ะโอเค
นับนับนับอ๋อประมาณสองร้อยหรือสองร้อยคูณอุ้ยตายแล้วนี่เราจะบ้าป่ะเนี่ยเดี๋ยวลองถามน้องเขาดิถ้าซื้อหมดพอดีมาเห็นชุดนี้เอ๊ะเลยตัดสินใจเอาชุดนี้แต่ก็ก็ซื้ออันนั้นมาเยอะอาจารย์
<laughs> อ๋อดีนานยังเนี่ย
ครบหมดอ่ะ ไม่นานนะคะเพิ่งเริ่มซื้อมาเมษานี่เอง
เมษานี้ปียังไม่ถึงปีดิเฮ้ย
เมษานี่เอง
เพิ่งเป็นแฟนคลับของผมเพิ่งเริ่มรู้จักผมไม่ไม่กี่เดือน
จริง ไม่ไม่รู้จักมานานหลายปีแล้วดูตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแต่ว่าไม่ได้
แต่ว่าเพิ่งเริ่มแบบ มาเป็นแฟนคลับ
ไม่ได้เข้าไปอะไรจริงจังแล้วจนมาเห็นคุณแมรี่
อ๋อ
เห็นคุณแมรี่นั้นปุ๊บแล้วก็เอ๊ะก็เลยเริ่มคราวนี้เลยเริ่มเข้าไปดูจริงจังใน
อ๋อ
อะไรบ้างนะเพราะปกติไม่ไม่ค่อยวุ่นเรื่องไอ้นี่ด้วยเครื่องมือสื่อสารไม่ไม่อะไร
อืม อืม นะ
ทีนี้พอฟังแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้โอเคมากเลยอะ
อื
ทุกคนคงงงนะทุกทีฟังแต่ฟังธรรมใช่ไหมนั้นวิทยุดังลั่นเลย
ม <laughs>
แล้วก็มีเพลงมีเพลงคลาสสิกจริงปกติก็เป็นคนฟังเราก็ชอบอีก
นี่ผมจะสอนพวกคุณด้วยวันนี้แถมด้วยแถมสอนไป อ่า คุณไม่มีทางรู้นะไอ้อย่างผมยังงงเลยว่าเฮ้ยแล้วมันหลีกเข้ามาถึงเราได้ยังไง มามาจากแมรี่ แล้วเออแล้วคือแบบรู้จักเราเพราะแมรี่แล้วไอ้คลิปนั้นผมไม่มีอะไรมากนะตอนคืนดึกๆแล้วก็ไหนๆก็เออแมรี่แต่งหน้าสวยเออแล้วก็ยังไม่ได้ยังนอนอยู่บนเตียงแล้วผมก็กำลังจะไป อาบน้ำอะไรก็มาไลฟ์ซะหน่อยนึง
อืมนิดนึง
ก็พูดง่ายๆก็ลงมือทำทันทีอ่ะ
อืม
ผมบอกได้พวกคุณเลยนะว่าคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่า คือเคล็ดลับมันคือทำรัวๆคิดได้ทำเลยคิดได้ทำเลยแล้วก็ให้คุณค่า แล้วคุณไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะ คลิปที่คุณทำมันจะไปกระแทกหน้าใครไปโดนใจใครตอนไหนมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าบางทีคุณไม่ได้ตั้งใจทำเพื่อที่จะเพื่อที่จะถึงคนนั้นแต่ว่าเขาดันไปโดนอันอื่น ผมถึงบอกได้เลยว่าปริมาณสำคัญกว่าคุณภาพ ในตอนแรกๆปริมาณในปริมาณนี่โคตรสำคัญ บางเพราะว่าคุณเยอะยิ่งปริมาณเยอะอ่ะพูดถึงคลิปนะพูดถึงการให้คุณค่าคอนเทนต์ต่างๆนะยิ่งให้ปริมาณเยอะ คุณยิ่งมีโอกาสเยอะขึ้นที่จะไปเจออันนี้ผมวันนั้นถ้าผมไม่ได้ทำคลิปอันนั้นจะไปจะไปเจอกันหรอใช่ไหมถ้าเกิดวันนั้นไม่ได้เจอแล้วเขาเออก็คุณแม่ต้อมก็พาลูกมาเนี่ยมันพาลูกเนี่ยก็น่ายืนอยู่เนี่ยด้วยเดี๋ยวให้โชว์เยอะถือกล้องอยู่นะวันนี้ผมให้เขาฝึกถือกล้องอยู่เนี่ยคนนี้แหละ <laughs> คนที่ถือกล้องเลย
อ่ะเปิดเปิดยิ้มหน่อยสิ
<laughs> เขาชื่ออริยานะเขาก็ทำกายภาพบำบัดนะรันกายภาพบำบัดก็มาเรียนมาเรียน private coaching กับผมนะครับเทรนไปแล้ว วันนี้อ่ะคุณอ่าวันนี้ไปฟังทบทวนนะครับได้หลายอันอ๋อถ้าใครอยากจะได้อันนี้วันนี้ขอโปรโมทหน่อยหนึ่งวันนี้วันที่แปดเดือนแปดนะครับก็ผมแนะนำเลยอันนี้ไม่ค่อยมีคนรู้นะหลายคนอาจจะยังไม่มีด้วยซ้ำราคานะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ นะวันนี้วันนี้จะให้กันแบบ วันนี้จะฟังดีๆจะให้ราคาแบบดีมาก วันนี้ราคา ปกติหมื่นลดลดอย่างมากก็หมื่นสี่นะครับ บางทีช่วงปีใหม่ลด เก้าพัน เหลือ เก้าพันเก้าร้อย วันนี้วันเดียว เอ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดแบบซื้อหลายๆอันจะลดเหลือ เก้าพันเก้าร้อย วันนี้วันเดียวนะ กี่ถึงกี่โมงอีกชั่วโมงเดียวให้ถึงสามทุ่ม เหลือ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท นะครับสำหรับชุดนี้นะ โคตรจะคุ้มอ่ะแล้วก็ให้สามารถเอ่อถ้าเอ่อใครต้องการถ้าใคร special วันนี้ ถ้าซื้อสามอันเนี่ย นะสามอันไหนก็ได้ ทุกอันวันนี้จะให้ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทหมดเลย โอเค สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาททั้งไม่ว่าจะเป็น law of riches เนื้อหาไม่มีซ้ำกันนะครับเรื่อง law of riches law of universe นะกฎแห่งจักรวาลอันนี้กฎแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย กฎแห่งความสำเร็จ ของนโปเลียนฮิล Laws of Success หรือ Inner Power ดึงพลังดั่งเทพ ทุกอันวันนี้นะครับข้างในมีแปด ซีดีใช่ไหมสิบ
สิ
ข้างในมีสิบซึ่งโอ้โหจำได้ด้วย <laughs> แล้วข้างในบางเอ่อมีบางอันก็มีหนังสือ workbook ให้ด้วยนะครับ นะก็อันละ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเรียนออนไลน์ ถ้าใครซื้อเซตสามอันไหนก็ได้สามอัน สามอันนะจะได้ พิเศษ ก็คือ ได้กล่องไปด้วยหมายความว่าได้ทั้งออนไลน์และ และ อันนี้กลับไปนั่งไป เอ่ออะไรอะ ส่งกลับไปไป วางไว้ที่บ้านสวยๆด้วยอันนี้เป็นผมทำจากใจรักจริงๆนะ อันนี้โคตรสวยเราเห็นป่ะ เปิดมาเนี่ยผมออกแบบเองหมดเลยนะเนี่ย ทุกอย่างออกแบบเองหมดเลยคุณดู packaging packaging เนี่ยสวยไหมล่ะ สวยมันน่าใช้อ่ะมันน่าใช้มันใหญ่ แล้วก็แล้วก็มันน่าเก็บแล้วผมเหลือไม่กี่อันแล้วนะอันนี้คือ offer นี้หรือหรือโปรโมชั่นเนี้ย ตามเท่าที่มีจำนวนจำกัดนะ อาจารย์เท่าที่มีจำนวนจำกัดก็คือถ้าอยากได้เป็นจับต้องได้ด้วยและเรียนออนไลน์ด้วยให้ซื้อสามเซตสามเซตก็เซตละ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่าไหร่แปด แปด แปด แปดคูณสามเท่าไหร่
สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบสี่บาท
ก็คือ สองหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับสำหรับเซตสามแต่ถ้าใครอยากจะได้นี่วันนี้วันนี้มีเด็ดเด็ด วันนี้เด็ดเด็ดถ้าเกิดห้าชุดเลยเป็นโปรนะครับสำหรับแปดเดือนแปด นี่ ห้าชุดเป็นโปรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันนี้เคส present หน่อยวันนี้เคสสวยให้เคส present หน่อยอย่าลืมว่าเรามีโบนัสด้วยอ่าเดี๋ยวให้เคส present หน่อย ถ้าเป็น นะ
สวัสดีค่ะ ก็ห้าเซตนะคะ วันนี้วันที่แปดเดือนแปดนะคะครูเคสก็มาจัดเซตให้ทุกคนเลยนะคะห้าชุดนี้นะคะ ปกติอยู่ที่ราคา ชุดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รวมกันเป็น เจ็ดพัน เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะทุกคนห้าชุดนะคะ ซี เอฟ วันนี้ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เท่านั้นไม่พอทุกคนห้าชุดนะคะ อาจารย์บัณฑิตแถม
อืม
ชุดนี้ให้กับทุกคนด้วยนะคะสิบ super power นะคะสิบอารมณ์ทรงพลัง สั่งชะตาชีวิตนะคะ โอ้โหสุดคุ้มมากๆเลยนะคะ
อันนี้ดีมากเลย จริงๆคนไม่คนไม่ค่อยรู้คนไม่ค่อยรู้คอร์สนี้นะตอนนั้นผมทำเอ่อพูดถึงเรื่องอารมณ์เอ่อคอร์สนี้ปกติก็ขายอยู่หลักหมื่นนะครับวันนี้เนี่ย
อ่ะ
ไม่ขาย วันนี้ให้เป็นโบนัส สำหรับ สิบเอ่อสำหรับถ้าใครซื้อครบเซตเลยใครซื้อครบเซตก็ได้ ให้ได้เรียนออนไลน์ห้า ห้าชุด แล้วก็ได้ได้ห้าคอร์สแล้วก็ได้เป็น box set ไปด้วย เป็นจับจับต้องได้ไปด้วย นะครับห้าอันแล้วก็ อันนี้ไปด้วยนะครับอันนี้เรียนออนไลน์นะสิบ สิบ สิบอารมณ์ทรงพลัง ten super power emotions นะครับสามารถที่จะอันนี้ให้ไปไปเรียนเป็นออนไลน์เป็นโบนัสสำหรับคนที่ซื้อห้า ห้าเซตนะครับสนใจก็ ซี เอฟ เข้ามาเลยนะครับเบอร์บัญชีอยู่บนจอแล้วนะครับเบอร์บัญชีอยู่บนจอแล้วอืม
คือแบบว่ารีบจัดไปเลยนะคะแต่ละชุดนี่คืออย่างที่คุณแม่ชีบอกเลยนะคะ
ใช่
มันที่สุดจริงๆ มันสุดยอดมันดีมากๆเลยจริงๆนะคะ ทุกคนก็รีบซี
อืม
เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะ ราคานี้สามทุ่มเท่านั้นนะคะ
ใช่ หลังสามทุ่มเป็นอย่างนี้ดีกว่าหลังสามทุ่มก็ยังได้โปรอ่า
ค่ะ ค่ะ
จะเจอใครมาดูย้อนหลังไง
ค่ะ
หลังสามทุ่มก็ยังได้โปรแต่ก็เป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเป็นอย่างนั้นเดือเป็นโปร
อ๋อนะคะ
เก้าพันเก้าร้อย นะครับ
ค่ะ
เป็นก็เป็นโปร เก้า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  นะครับถ้าเกิดเป็นก่อนสามทุ่มนะก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ก็คือ แปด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  นะครับแล้วก็ได้
ค่ะ
ของจับต้องได้ไปด้วยนะครับแต่มีจำนวนจำกัดในของจับต้องได้นี่กลายเป็น limited edition แล้วจะไม่มีเหลือในสต็อกแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้ผลิตแล้วนะอะไรที่เป็น ซี ดี ก็ เอาเท่าที่มีเอาเท่าที่มีในสต็อกนะครับไม่ได้สัญญาว่าคือใครมาก็ก่อนได้ก่อนเอางี้ดีกว่านะครับสำหรับของของโปรโมชั่นของของแถมอ่ะโอเคนะครับอ่ะ
ค่ะ ก็ใครเอ่อตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็โปรโมชั่นก็คือได้คอร์สออนไลน์ด้วย แล้วก็ได้เป็น
อืม
box set แบบนี้ไปด้วยนะคะ ทุกคน อาจารย์ให้เฉพาะสามเซตขึ้นไปใช่ไหมคะ
ถ้าสามเซตเออสามเซตขึ้นไป
ค่ะ
ก็จะได้อันนี้ไปด้วย นะครับสามเซตขึ้นไป
ค่ะทุกคน ก็ได้สองแบบเลยนะคะก็เรียนออนไลน์นะคะ
อืม
เรียนได้ทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ เราเรียนกันแบบ Facebook กลุ่มปิดนะคะ
อืม
ก็เข้ามาเรียนได้ตลอดเวลาตลอดชีวิตเลยนะคะ
อืม
ของดีๆแบบนี้รีบ ซี เอส ซี เอฟ เลยนะคะ วันที่แปดเดือนแปดวันนี้เท่านั้นนะคะราคานี้นะคะ
ใช่ อรยกัญญาบอกว่าอาจารย์บัณฑิตหน้าเด็กลงเยอะมากหุ่นดีด้วยขอบคุณมากครับใช่ไหมครับแม่ชี เขาเขาเขา
เดี๋ยวให้วาวปรับโครงสร้างให้ดีกว่านี้อีก
เห็น โอ้โห วาวคือลูกเขาที่ถือกล้องอยู่นี่แล้วก็เขาเป็นกายภาพบำบัดเปลี่ยนชื่อละ
อ๋ออาริยาอาริยา อาจารย์อาริยา
ใช่อาจารย์อริยาเนี่ย คุณเนี้ยให้ดูหน้าหน่อยให้ดูหน้าหน่อย ไหนๆก็ไหนๆก็เนี้ยเนี่ยคนเนี้ยลูกศิษย์ผมเนี่ย
ค่ะ
โอเค อ่ะ แล้วก็เอ่อ นะครับวันนี้จะโอเคถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวสำหรับคนที่ Billion Dollar Secret สำหรับคนที่อยากได้ สนใจเรื่องเรื่องอยากรวยอ่ะพูดง่ายๆอยากแต่รวยแบบดีอ่ะรวยแบบเป็นคนที่รับใช้สังคมเป็นคนที่ให้คุณค่าแต่สังคมแล้วคุณมีความสุขด้วยเป็นเทคนิคต่างๆวิธีการคิดต่างๆโคตรเจ๋ง แล้วก็ไปเรียนเรื่องนี้อ่ะถ้าเกิดใครอยากรวยก็เรียนเรื่องสองเรื่องนี้ก่อนเลยแล้วกัน Law of Riches เรื่องนี้ยังไงก็ต้องเรียน ยังไงก็ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้นะคุณเอาไปขายเอออะไรเอาไปสอนต่อได้ เข้าใจป่ะเรียนเสร็จแล้วเอาไปสอนต่อได้แต่อย่าแต่อย่าก๊อปปี้ทั้งหมดนะหมายถึงว่าเอาไปสอนแล้วก็เออ สอนให้คนตื่นรู้อ่ะช่วยกันสอนช่วยผมสอนหน่อยนะครับแล้วก็ Law of แล้วก็เรียนเรื่องนี้เรื่องนี้คุณจะเข้าใจ กฎแห่งจักรวาล ที่มีมากกว่ากฎแรงดึงดูด นะครับมีกฎของการให้กฎของการเอ่ออะไรอะกฎของการเพิ่มพูนคุณเรียนแล้วคุณจะเข้าใจว่าโลกนี้มันทำงานยังไงคือเวลาเราเนี่ยเข้าใจ ว่าโลกนี้ทำงานยังไง เราจะใช้ชีวิตแบบง่ายมาก จริงๆนักปราชญ์ศาสดาพยายามสอนเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วเขาเขาเขารู้เรื่องพวกนี้ด้วย การศึกษาหรืออะไรบางอย่าง สองพัน ปีที่แล้วเรื่องแบบนี้เขาเขารู้กันแต่เวลามนุษย์พอเราเข้าศาสนาบางทีเขาแบบบางคนเนี่ยไม่ ลืมเรื่องแก่นไปแต่ไปเขาสนใจเรื่องที่มันไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ ไปสนใจเรื่องที่มัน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 เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเขาลืมแก่นไปนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญคือแก่นกฎแห่งจักรวาล แนะแนะนำเรียนสามอันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ Law of Success ถ้าใครอยากประสบความสำเร็จนี่กฎของนโปเลียนฮิลนะครับแล้วก็ Inner Power กฎแห่งดึงพลังดั่งเทพ อันนี้ก็ดีมากเลยเพราะฉะนั้นในนี้ก็มีในนี้ก็มีอะไร พวกนี้เป็น workbook เข้าไปด้วยนะครับมีการอธิบายทั้งหมดเลย ก็คุณจะได้เรียนไปด้วย ครับโอเค ก็อย่างที่บอกนะครับคอร์สละ แปดพันแปดร้อย บาทเออ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับแล้วก็อย่างที่สัญญาไว้หนึ่งประโยคที่จะขอบคุณมากต้องไปแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ว่าอาจารย์จะสอน
โอเคขอบคุณมากครับ อ่ะสำหรับคนที่รอถึงตอนสุดท้ายนะครับผมต้องทำตามสัญญาวันนี้โฆษณาคือหาจุดประสงค์ชีวิตคุณด้วยประโยคเดียว คำคำนี้มาจากเอ่อมาจากหนังสือเออมาจากเอ่อคอร์สคอร์สหนึ่งของผมชื่อว่าหาตัวคุณให้พบแล้วจบที่ Passive Income นะครับประโยคนี้คือ การอยู่อย่างคนมีจุดประสงค์ชีวิต การอยู่อย่างคนมีจุดประสงค์ชีวิตหมายถึง ใช้สติชี้นำความจงใจใช้สติชี้นำความจงใจต่างๆของคุณ ความจงใจต่างๆคุณมี intention อะไรบ้างมีความจงใจต่างๆอะไรบ้างความจงใจ คุณก็หาความจงใจต่างๆแล้วใช้สติชี้นำมันทั้งทั้งหลายอย่างนะ ทำไมถึงต้องมีต่างๆเพราะมันไม่จำเป็นต้องอันเดียว ความจงใจต่างๆของคุณและการกระทำด้วยการกระทำต่างๆของคุณใช้สติชี้นำมัน ไปสู่อะไร ไปสู่ประสบการณ์ที่มีความหมาย พูดง่ายๆคือชีวิตใช้ชีวิตเนี่ยแต่ละวันเนี่ยคุณใช้ชีวิตอย่างประสบการณ์มีความหมายกับคุณหรือเปล่าหรือคุณไปนั่งตอกบัตรหรือคุณไปนั่งเอ่อทำอะไรก็ทำอะไรเพื่อให้ได้ตังค์เพื่อคุณจะได้เกษียณแล้ว ตายเกษียณแล้วก็เอ่ออะไรอะเกษียณอย่าง เกษียณอย่างอะไรเขาเรียกว่าปลอดภัย พูดง่ายๆคนส่วนใหญ่นะบอกตรง คนส่วนใหญ่นะ ย่อง คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบย่องย่องกลัวกลัว เพื่อจะให้ถึงความตายโดยปลอดภัย <laughs> เข้าใจป่ะคนส่วนใหญ่ทั้งชีวิตใช้ชีวิตแบบกลัวย่องย่องกลัวกลัว ทุกวันกลัวกลัวโน่นกลัวนี่เพื่อจะถึงโชคดีถึงตายกูตายปลอดภัยแล้ว เห็นป่ะ คือแทนที่จะใช้ชีวิตแบบ enjoy มีประสบการณ์มีความหมายไม่ต้องไปห่วงเรื่องเงินอะไรกันเยอะแยะเดี๋ยวเงินมันมาเอง คนส่วนใหญ่ไม่ไม่สนใจอ่ะกูเอาเงินไว้ก่อนกูจะได้มีอะไรอ่ะขอให้มีเงินเป็นเล็กๆน้อยๆเดือนเป็นเดือนเดือนเดือนไปเอ่อทำอาชีพที่กูไม่ชอบแหละเพื่อกูจะได้เกษียณแล้วก็ตายอย่างปลอดภัย มันไม่ใช่การวิธีการใช้ชีวิต อ่ะโอเค อันนี้คือ อธิบายคร่าวๆนะครับไลฟ์ครั้งหน้าจะมาสอนละเอียดทีหนึ่งนะครับเอ่อ เอ่อวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับมาที่มาแล้วก็ เราเจอกันครั้งหน้านะครับ ได้ยินป่ะเนี่ยเมื่อกี้นี้ก็พูดสกไก่ แข่ง วันนี้คนให้กำลังใจเพียบเลยนะมีหน้าเหลืองมาเต็มเลย <laughs> โอเคขอบคุณมากใครสนใจก็ถึงสามทุ่มนะครับอีกหนึ่งชั่วโมงสำหรับการ ซี เอฟ สี่ชุดนี้นะห้าชุดนี้นะครับห้าชุดนี้ใครซื้อตั้งห้าชุดเลยแถมอันนี้นะครับ อันนี้เอ่อสิบสิบอารมณ์ทรงพลังนะคอร์สนี้ผมผมนะแล้วก็มีแขกรับเชิญลุงก็มาช่วยสอนด้วยนะครับโอเค ห้าชุดนี้แล้วบางคนก็มีบางคนมีแล้วนะนี่คือครบเซต complete ของผมนะถ้าเกิดใครสนใจ ซื้อให้เป็น complete set บางคนมีหนึ่งแล้วมีสองแล้วมีสามแล้วซื้อให้เป็นทั้งสมบูรณ์แบบสมบูรณ์ครบเซตเจ๋งมากเลยนะครับมันจะไม่มีแล้วนะอันนี้ คือสมบูรณ์แบบ โอเคสำหรับโปรแปดเดือนแปดนะครับ เอ่อยังมีอีกเวลาอีกถึงเที่ยงคืนวันนี้นะครับจะมียังมีโปรแปดเดือนแปดในคอร์สต่างๆนะเอ่อ ติดตามได้ในเพจของผมเนี่ยทีมงานจัดโปรไว้นะครับคอร์สละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับเป็นคอร์สเป็นคอร์สดีๆทั้งนั้นเลยนะครับไปนั่งไล่ดูได้ว่าคอร์สที่คุณอยากจะเรียน ยังมีคอร์สไหนที่ยังอยากเก็บอยู่นะครับเป็นคอร์สคุณภาพทั้งนั้นเลย